รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่ให้กับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของเดิมที่หูใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักนะครับนี่นะฮะก็เดี๋ยวส่งคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะกระจกเซ็นเซอร์ใสเหมือนใหม่นะครับ การยึดสายทำงานได้ตามปกติ ชาร์จไฟเข้าที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ถอดสายชาร์จนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ อันนี้ลูกค้าตั้งมากดแล้วมอเตอร์สั่นก็ทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวรอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า ก็เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกตินะครับ นี่นะปุ่มย้อนกลับก็ทำงานได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ จริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อม การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอบคุณมากครับ